สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนตก ลินนะครับ เอฟ ซี ผมก็มานั่ง ยกยอเนาะส่วนช่างพงกับ ช่างพงกับบ่าวปุ้ยก็อยู่โน่นนะครับ เอฟ ซี ไปยามมองนะครับ เอฟ ซี บ้านผมว่ายามมองเนาะ สงใจกู้นะครับ เอฟ ซี กลัวเรือเขาวิ่งผ่านเนาะ วิ่งผ่านเอา มองกลัวมองขาดมอง มองขาดเนาะบ้านผมว่ามองมันขาดนะครับ นี่ครับฝนตก ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นะครับ เอฟ ซี โอ้ ส่วนทางด้าน แถวแถวเขื่อนลำปาวนี่ก็ ตกเหมือนกันครับแต่ไม่แรงเนาะ คิดว่าจะตกแรงอยู่ครับทีนี้ เมื่อวานนี้ก็มาก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปเนาะ มากี่โมงสี่โมง ห้าโมงมาถึงนี่ มาถึง บ้าน แม่ของช่างพงก็ถึง ประมาณทุ่ม โอ้ มากันสี่คนเนาะ มาจากบ้านเนาะมากับผม ช่างพง บ่าวปุ้ยน้องไอเดียนะครับ เอฟ ซี ครับ สี่คน มาก็ทุ่มแล้วครับเดินลงมา เพื่อจะลงมาตรงถึงถึงนี่ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ เอฟ ซี ต้องเอารถ ตุกมานะครับ เอฟ ซี ลงมา ส่งแล้วก็เขาก็กลับคืนเนาะ เพราะว่าทาง ถนนหนทางมันยากจริงๆครับ เอฟ ซี ยิ่งกว่าลงไปบ้านผมอีกโอ้โห เดิน ใช้ เดินลงมาก็ ไกลนะครับ เอฟ ซี มาถึงนี่ก็ นั่งเรือนะครับ เอฟ ซี เนี่ยอย่าง นั่งเรือมา แบบ บ่าวปุ้ยนะครับ เอฟ ซี กับช่างพงเนาะก็เห็นเนาะ นู่น โอ้โห นั่งถ่ายคลิปอยู่แบบนี้นะครับ เอฟ ซี เย็น เย็นสบายเนาะ ถ้าช่วงเช้าก็ถ่ายคลิปหนึ่งก็ นอนพัก เพราะว่าผมไม่ได้นอนทั้งคืนเนาะนอนมาแล้วเนาะ กูมองมาเรียบร้อย สงสัยจะไม่ถูกปลาเนาะ เห็นไหมครับ โน่น สองคนเนาะกับช่างพง พายเรือต้องเต้งเต้งมาอยู่ กูมองมาด้วย นี่ครับ นี่ ก็ มาลุ้นกัน ว่ายกยอวันนี้จะได้ไหมครับ เอฟ ซี ดูหน้าตา แต่ละคนเนาะซีเรียสมากนะครับ เอฟ ซี คงไม่ได้ปลาเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ช่างพงก็หลับหลับตื่นตื่นนะครับ เอฟ ซี ร้อน นอนอยู่ด้านในก็ร้อนนะครับ เอฟ ซี บ่าวปุ้ยบ่าวส่วนบ่าวปุ้ยก็จะนอนอยู่ตรงนี้กับ ผมเนาะผมก็เป็นคนนั่ง บ่าวปุ้ยเป็นคนนอน น้องไอเดียกับยายกับตาเนาะ นอนอยู่ด้านในมีพัดลม เครื่องหนึ่งเครื่องเล็กๆนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ผมนั่งตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี อุ้ย เห็นไหมครับนู่น จะเป็นสวนมัน นี่นะครับ ตรงท้องน้ำจริงๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ เห็นไหมครับ นี่ นี่ ตรงริม น้ำขึ้นเยอะนะครับ เอฟ ซี แต่น้ำนี่ไม่ไหลไหลไม่แรงเนาะนี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เอฟ ซี ดูแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ ลงไปจากโน่นเลย นี่ครับ ฟ้าร้อง ไม่รู้ความยาวของเขื่อนลำปาว ของเขื่อนนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ ยาวกี่กิโลเนาะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ประวัติเหมือนกัน มาหลายปีแล้วผมก็ มา มาได้มาได้กี่ปีเนาะมากี่ครั้งเนาะสอง สองครั้งสามครั้งนี่แหละครับ เอฟ ซี มาตรงเขื่อนนี้เนาะ มายกยอนี่แหละครับ เพราะว่า มาแล้วนะครับ โอ้โห ถือแต่มองปลาไม่มีนะครับ <laughs> ยิ้มแบบไม่เต็ม ปากนะครับพี่ซี ยิ้มแบบแย่ๆเนาะแหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คิดว่าเป็นแม่น้ำโขงนะครับพี่ซี นะ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ